โอ้ยตั้งการสู้เลยอะ โหล
โหล
ไฟต่อซูเปอร์มาร์เก็ต
You need food
You need food you need
อาหารไหม
อาหารไหม
You need food food โอ้ยมันท้าต่อยวะ
ท้าต่อยวะ
ใช่ไม่ได้เดี๋ยวผมถอดเสื้อขึ้นไปต่อยกับมันก่อน
นี่
เอาเฮ้ย
เอาเฮ้ย
ปืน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 
โอ้ตอนยิงมันเนี่ยแหละ
อ๋อตรงยิงเหรอ ไม่มันแดง
เฮ้เฮ้ come down come down
down
Sniper sniper เฮ้ยเสียง sniper ก็ดัง
sniper ก็ดัง
เฮ้เฮ้เฮ้ come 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 on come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  on
ตั้งการ์ดเอาไว้
ยิงให้แม่งลง
เนี่ย
แม่งไม่ลงก็ยิง
เอาไว้กับมัน
เสียงมอสซิ่นเลยอ่ะพี่
แป๊บแป๊บแป๊บอ่ะ
ครับครับ Where you from?
Where you from?
เรียบร้อย
เรียบร้อย
เออโอเค
โอ้มีกระสุนลูกซอง
มีกระสุนลูกซอง
คิวแรง
ต่อยิงโดนมันไปป่ะ
โดนไม่โดนไม่โดนไม่โดน
แต่มันไกลเกินต้องแค่700แรงถึงจะโดน ไปตั้ง800แล้วลองยิงดู
Where are you
Where are you come from?
ไม่มีไม้เหรอ ถามพี่
Dynamic
Dynamic
Dynamic Where are you come from?
Where are you come from?
โอ้ยไม่พูดไม่จา
ช่างมันเถอะช่างมันเถอะ
เดี๋ยวลูกกระสุน
เดี๋ยวลูกกระสุน
ลูกซองกระสุนลูกซอง